สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านบนกำแพงเมืองจีนนะคะ โอ้ยตอนนี้มีซีรีส์จีนดีๆนะคะ มากมายหลายเรื่องให้พวกเราดูด้วยกัน แล้วก็ยังมีโปรเจกต์ดีๆนะคะ ทั้งที่กำลังถ่ายทำอยู่ แล้วก็มีโครงการที่จะเปิดการถ่ายทำเร็วๆนี้นะคะ อย่างเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ Legend of the Female General นะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ชื่อนั้นขึ้นมานานแล้วล่ะว่าเป็นคุณหวังฉู่หรันนะเพื่อนๆ แต่แล้วอยู่ๆนะคะ ชื่อก็เปลี่ยนไปค่ะ บนโต้ปานนะคะ ตอนนี้เป็นชื่อของน้องโจเย่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงประเด็นนี้กันนิดหนึ่งค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ซึ่งสำหรับคุณหวังฉู่หรันแล้วก็น้องโจเย่นั้นก็เป็นสองตัวเต็งนะคะ กับโปรเจกต์ใหญ่เป็น S บวกเช่นเดียวกันสำหรับซีรีส์จีนนะคะ โบราณโรแมนติกอิงประวัติศาสตร์นะคะ เรียกว่า S plus แล้วกันเนาะเรียก S บวกมันก็กระไรอยู่ใช่ไหม <laughs> เอาละค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ผู้ที่เป็นผู้อำนวยการสร้างนั้นเป็น investor ที่มีชื่อเสียงแล้วก็ทรงอิทธิพลในอุตสาหกรรมบันเทิงจีนนะ นั่นก็คือคุณเจียงเจียจินค่ะ คุณเจียงเจียจินนะคะ เขาเนี่ยเป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนนะคะ ผลงานซีรีส์เป็นจีนแบบโบราณเยอะมากๆเลยค่ะ เขาเป็นนักลงทุนที่ที่มีอิทธิพลในวงการบันเทิงจีนเลยนะคะสำหรับเรื่องล่าสุดนะคะ ที่เขาก็ร่วมลงทุนอยู่ด้วยนั่นก็คือเรื่องของก๊วยเจ๋งนี่แหละค่ะเพื่อนๆที่เราจะได้ดูเวอร์ชั่นใหม่กันนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ถ้าเป็นในส่วนของซีรีส์จีนนะคะ ก็จะเป็นเรื่องล่าสุดเป็นลำนำกระดูกหยกเพื่อนๆคงจำได้ก็คุณเสี่ยวจานเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ประสบความสำเร็จค่ะ ซึ่งพวกเรานั้นนะคะ ก็น่าจะแน่ใจได้ว่าที่มันประสบความสำเร็จนะเป็นเพราะเสี่ยวจานประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพื่อนๆ เพราะว่าบทละครนะคะ มันถูกดัดแปลงไปจนกระทั่งมันมันแย่กว่านิยายต้นฉบับอีกค่ะ เพราะว่าตอนจบของนวนิยายต้นฉบับนะคะ ลำนำกระดูกหยกนั้นพระเอกกับนางเอกของพวกเราครองคู่กันอย่างมีความสุขนะคะ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ แต่สำหรับในเวอร์ชั่นละครนะคะ ก็เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน แต่หวานต่อให้มันต้องมีสร้อยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเสี่ยวจ้านของพวกเรานั่นเองนะคะ เพราะว่าตอนจบแล้วเสี่ยวจ้านของพวกเราหายสาบสูญไปค่ะ ก็เหมือนกับว่าไม่ได้อยู่ครองคู่กับนางเอกของพวกเรานะคะ แล้วนางเอกก็ต้องรอประมาณว่าปีหนึ่งก็อาจจะได้พบนะคะ พระเอกของพวกเราเนี่ยครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะไปเปลี่ยนในนวนิยายต้นฉบับทำไมนะคะ <laughs> แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็เรื่องนี้ก็ประสบความสำเร็จค่ะ เพราะมีเสี่ยวจ้านนั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะเรื่องต่อมานะคะ ที่จะเป็นเรื่องที่จะเปิดกล้องเร็วๆนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องนี้แหละ Legend of Female General นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกว่าคุณหวังฉู่หรันนั้นก็ได้แสดงในลำนำกระดูกหยกด้วย แล้วก็ในเรื่องลำนำกระดูกหยกก็เป็นคุณเจียงนี่แหละค่ะ ที่ก็เป็นผู้ลงทุนนะคะ แล้วก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม ก็เหมือนกับว่าดาราในในกลุ่มเรื่องเดียวกันที่เขานะคะที่คุณเจียงนั้นเป็นผู้ให้การสนับสนุนนั้นก็จะขึ้นมาเป็นนางเอกคนใหม่นะคะของคือมาเป็นนางเอกของซีรีส์เรื่องใหม่ของเขาอะไรแบบนี้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะตอนนี้ก็ไม่ใช่ชื่อของคุณหวังฉู่หรันแล้วนะคะกลายเป็นแบบว่าขึ้นชื่อนางเอกคนใหม่แล้วก็เอาคุณหวังฉู่หรันออกไปนะคะนั่นก็คือเป็นน้องโจเย่ขึ้นมาซึ่งก็มีความโด่งดังนะคะแล้วก็หน้าตาดีแล้วก็ทักษะการแสดงก็ดีอีกด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นเหมือนกับดาวรุ่งนะคะที่ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันค่ะซึ่งทางด้านโต้ป่านนะคะก็ชื่อชื่อขึ้นแล้วสำหรับน้องโจเย่นะคะก็เรียกได้ว่าสร้างความประหลาดใจนะคะให้กับเหล่าบรรดาบล็อกเกอร์ของจีนเช่นเดียวกันเพราะว่าชื่อตั้งแต่ที่เริ่มโปรเจกต์เริ่มนี้จะเป็นชื่อของ คุณหวังฉู่หรันมาโดยตลอดนะคะทีนี้เขาก็มาวิเคราะห์กันว่าก็น่าจะเป็นที่แบบน้องโจเย่นั้นมีหน้าตาที่อ่อนหวานนะคะแล้วก็มีความร่าเริงสดใสมากกว่ายิ้มเก่งมากกว่าเป็นธรรมชาตินะคะนอกจากนี้แล้วยังสามารถแสดงได้ทั้งทั้งบทเศร้าหรือว่าบทหวานอะไรอย่างนี้ได้หมดคือถ้าเป็นสาวหวานก็จะเป็น ตัวละครที่มีชีวิตชีวาร่าเริงแล้วก็สไตล์การแต่งตัวแบบจีนคอสตูมโบราณนะคะรูปร่างก็ดีแล้วก็ให้ความให้ความแบบให้ความเป็นแม่ทัพนะคะโดยเฉพาะทางด้านของจิตวิทยาแล้วก็อารมณ์ของตัวละครนั้นก็ถือได้ว่าน้องโจเย่ได้รับการยอมรับนะคะแล้วก็ความรักจากผู้ชมอย่างเป็นเอกฉันท์เช่นเดียวกันนะคะส่วนสำหรับทางด้านของคุณหวังฉู่หรันนั้นนะคะก็มีผู้วิเคราะห์ว่าอาจจะเป็นจากกรณีของเรตติ้งนะคะเรื่องที่คุณหวังฉู่หรันได้แสดงคู่กับคุณหยางหยางนะคะเรตติ้งเรื่องนั้นคือแบบต่ำมากๆอ่ะเพื่อนๆบนโต๊ะป่านก็ต่ำนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็มีความสงสัยกันว่าอาจจะเป็นเพราะจุดนี้บวกกับข่าวลือต่างๆที่อยู่เต็มไปหมดบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของจีนนะคะเกี่ยวกับข่าวในแง่ลบๆนะคะของคุณหวังฉู่หรันนั่นเองค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนิสัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปฏิบัติตัวรวมทั้งความสัมพันธ์นะคะกับคุณกับคุณหยางหยางนี่แหละเอาง่ายๆนะคะก็ทำให้ยังยังไม่ฟื้นขึ้นมาจากข่าวนะตรงนั้นแต่ถามว่ามันจะเป็นปัญหาอะไรกับคุณหวังฉู่หรันไหมก็ไม่น่าจะเป็นเนาะพวกเราก็เห็นว่าคุณหวังฉู่หรันนั้นก็เปิดกล้องแล้วก็ถ่ายเรื่องใหม่อยู่นะคะซึ่งเรื่องใหม่ที่เธอถ่ายทำอยู่ก็คู่กับคุณจางวันอี้นั่นเองค่ะดังนั้นแล้วถ้าเราคิดย้อนกลับไปนะคะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าก็เพราะคุณหวังฉู่หรันนั้น รับงานแสดงในเรื่องอื่นๆไปแล้วก็เลยไม่สามารถจะมีคิวให้กับเรื่องนี้ซึ่งก็มี plan ว่าจะเปิดกล้องในเร็วๆนี้เช่นเดียวกันอันนี้เราก็คิดในแง่ดีไปนะคะเพราะว่าเราต้องเข้าใจวงการบันเทิงนิดหนึ่งว่าถ้ามันเป็นข่าวให้ต้องสงสัยในเรื่องของลบๆเนี่ยข่าวนั้นน่ะจะได้รับความสนใจมากกว่าที่จะบอกว่าอ๋อ คุณหวังฉู่หรันคงรับเล่นเรื่องนี้ไม่ได้หรอกเพราะว่ามีคิวของเรื่องอื่นอยู่แต่มันก็มีข้อโต้แย้งอีกนะคะเพราะว่าเรื่องนี้ตั้งแต่คืออย่างที่หวานบอกไปตามข่าวนะคะก็คือตั้งแต่เริ่มต้นโปรเจกต์ที่จะสร้างขึ้นมาของคุณเจียงเรื่องนี้นะคะก็ใส่ชื่อนางเอกไว้เป็นหวังฉู่หรันมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนไปค่ะทีนี้นะคะอ่ะหลังจากที่ประเด็นนางเอกนะคะเสร็จสิ้นไปคือเป็นชื่อของน้องโจเย่แล้วเรียบร้อยทีนี้ก็มาลุ้นกันว่าใครน่าจะเป็นพระเอกนะคะซึ่งพระเอกนะคะที่เคยเป็นคู่หูนะคะเป็นคู่กับน้องโจเย่มาแล้วในเรื่องต่างๆเนี่ยก็มีหลายคนนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณจางหลิงเหอเป็นคุณหลี่หงอี้คุณเฉิงเล่ยก็เล่นมาแล้วนะคะแล้วก็ยังมี อีกคุณโฮหมิงฮ่าวนะคะซึ่งคุณโฮหมิงฮ่าวนั้นกับน้องโจเย่ในเรื่องที่เป็นแบบเกร็ดปกป้องหัวใจนะคะมังกรนั่นน่ะก็ได้รับความนิยมแล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเช่นเดียวกันค่ะทักษะการแสดงของทั้งคู่ก็ได้รับการชื่นชมว่ามีความแข็งแกร่งแล้วก็เป็นคู่ ซี พี ที่มีคนพูดถึงเยอะนะคะเพราะฉะนั้นแล้วจริงๆแล้วมีคนนะคะเสนอเยอะเลยว่าน่าจะเป็นโฮหมิงฮ่าวเนาะคนเดิมนี่แหละเพราะว่าความรู้สึกของความเป็นเคมีฟิสิกส์ชีวะมันยังอยู่นะคะคู่นี้เล่นได้ดีมากๆในเรื่องที่เพิ่งจะจบไปนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็เออไม่ได้ซีเรียสอะไรเนาะสำหรับชาวเน็ตนะคะเพราะว่าพวกเขานั้นก็เชื่อมั่นว่าแบบโปรเจกต์ที่ investor คนนี้มาดูแลนะคะผู้อำนวยการเจียงเนี่ยก็มักจะใช้ดาราที่เป็นดาวรุ่งอยู่แล้วของวงการบันเทิงจีนนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องรอกันว่าจะเคาะลงมาที่ชื่อไหนนะคะก็เป็นปกติแหละเนาะว่าปกติแล้วนะคะดาราที่แบบจะได้มาเล่นในในเรื่องที่เจ้าของเงินเขาเขาเป็นผู้ลงทุนเนี่ยเขาก็มักจะมีนะคะมีความสามารถในการที่จะพูดออกมาได้ว่าเขาอยากจะให้ใครมาเล่นนะคะซึ่งในกรณีนี้ก็ถ้าเป็นผู้อำนวยการเจียงเจียจินนะคะเขานั้นก็จะต้องเป็นผู้ที่แบบว่าเออเอาเอานักแสดงอ่ะอยากจะให้คนไหนแสดงเขาก็ชี้มาเลยนะคะ <laughs> เข้าใจได้เนาะไม่เป็นไรเนาะเอาละค่ะพวกเราก็รอชมแล้วกันเพราะว่าโปรเจกต์ของเรื่องนี้มันก็เป็น S plus อยู่นะคะเดี๋ยวรอดูว่าใครใครกันแน่จะได้มาเป็นพระเอกของเรื่องนี้นะคะก็นวนิยายต้นฉบับก็สนุกดีเรื่องนี้นะคะก็พระเอกนั้นจะให้เรียกได้ว่าพระเอกจะมีความสนับสนุนนะคะความเป็นผู้ที่แข็งแกร่งของนางเอกสุดๆเลยละค่ะแล้วก็พระเอกนะคะตำแหน่งใหญ่โตค่ะเพื่อนๆใบให้นะคะรับรองว่าต้องแต่งตัวประมาณแบบองค์รัชทายาทนะคะแบบองค์ชายกันไปเลยทีเดียวแล้วก็ผู้ชายนะคะที่มาคอยสนับสนุนนางเอกนั้นมีทุกๆสาขาอาชีพเลยค่ะตั้งแต่พ่อค้านะคะไปจนถึงข้าราชการขุนนางแล้วก็ไปจนถึงระดับแบบนู่นเลยนะคะใกล้บัลลังก์เลยค่ะก็รัชทายาทเลยนะคะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะเดี๋ยวเอาไว้ว่าพวกเขาฟอร์มทีมกันเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ถ้าเกิด มีไม่มีอะไรขัดข้องนะคะ เดี๋ยวหวานก็จะมาทำไฮไลท์เล่านวนิยายต้นฉบับให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ เรื่องนี้ก็สนุกดีค่ะ เอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ หวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ